ไปก็จะเป็นตู้นี้นะครับอาจจะขายไปหลายหลายกระบอกเลย <laughs> คนนี้จะเป็นปืนแนวปืน สุดเนิร์ฟอะไรประมาณนี้ครับถ้าเราปืนเจียวก็มีบ้างนะฮะก็มี เรียกว่ากล้องนะฮะ scope เป็นฝากขายมือสองก็มีฮะโอเคนะครับสนใจก็ทักมาทางนี้ก็จะเป็นอะไรนะฮะเป็นแบตเตอรี่นะครับผม มีแบตเตอรี่วันนี้เราก็เปิดตัว <laughs> ก็แนะนำไปเผื่อลูกค้าสนใจรุ่นไหนสั่งซื้อได้นะฮะทุกรุ่นนะฮะมีแบตเตอรี่เนาะ3เซลล์นะตอนนี้มีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็มีนั่นแหละเลเซอร์ที่ว่าเรามีรางวัลให้ตอนนี้เลเซอร์ไฟฉายนะฮะก็มี dot นะฮะ dot ใส่ปืนแนวไฟฟ้านะครับรุ่น M4 เลยได้หมดนะฮะอันนี้ก็เป็น dot ของเป็นเกี่ยวกับก๊อกนะฮะปืนแล้วก็นี่ magazine แล้วก็พอมีนะฮะของ BE นะครับผมโอเคข้างล่างก็มีตามนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยเห็นเนาะก็จะขายไปบางรุ่นก็หลายรุ่นนะฮะก็โอเคนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ผ่านมาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะเป็นที่ใส่ magazine บ้างใส่ ซองปืนบ้างอะไรก็มีนะนี่ก็ข้างล่างก็ จะเป็นอะไรเนาะ เป็น magazine นะครับผมประมาณนั้นครับมีที่รางใส่นะรางเสริมนะครับโอเคทางนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับ โอเคฮะจะพูดไปหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> กดเวลานาน นี่ก็เป็นหมวกเป็นสายสะพายอะไรก็พอมีนะฮะกระเป๋าสตางค์อะไรก็มีนะฮะประมาณนี้โอเคนะครับก็มีบ้างนิดหน่อยฮะก็ตอนนี้ไม่เยอะเท่าไหร่โอเคนะครับตอนนี้เป็นแนะนำทางด้านนี้เลยนะครับ เป็นแนวบีบีกันผสมปืนเจียวปืนโฟม <laughs> มีลูกผสมกันเยอะโอเคนะครับผมเป็นคานเบี่ยงก็มีนะครับผมนะครับมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แล้วก็นี่ M4 ของ ENC นะครับนี่ก็มาใหม่ล่าสุด ENC ก็เป็น HK 417D หรือเปล่านะอันนี้รุ่นใหญ่สุดนะที่เราแนะนำไปอันนี้ก็จะเป็น ปืนเจลนะครับ M4 นะฮะอันนี้เป็นกระสุน Nerf นะฮะ มีกระสุน Nerf มีนะฮะเอาคัดปอกมีนะ โอเคนะครับทางนี้ข้างบนนี้ ไหลไปเลยก็ได้ฮะอันนี้จะเป็น Army นะครับ R90 นี่ก็ RUG นะครับนี่ก็ยิงสนุกอันนี้ก็เป็น AK47 ไม้แท้เหล็กแท้นี่ของENL นะครับผมโอ้โหนี่สุดยอดอันนี้ก็เป็น Double Bill ก็สุดยอดนะ AK12 นี่โอ้โหหนักสมจริงยิงดีแล้วก็นี่เป็น Sama นะฮะก็รุ่นเป็น 74 นะครับผมเนี่ย0 CM 035อันนี้ก็พร้อมเล่นนะครับผมอันนี้ก็2นี่ไม่พร้อมนะฮะ <laughs> โอเคต่อไปเป็นAK47 ของปืนเจียวนะนี่ราคาถูกมากประมาณ 2,900 นะครับถูกมากฮะพร้อมเล่นนี่ก็เป็นลูกซองนะก็ 2,500 เองพร้อมเล่นนะครับอันนี้เป็นบีบีกันละครับM16A A2 นี่เป็น W นะครับนี่ก็น่าสนใจยิ่งดีในตามในคลิปลองชมได้นะนี่เป็นปืนแก๊สก็นี่มีปัญหาอยู่ก็เอาเก็บไว้ก่อน <laughs> ยิงแล้วมันติดขัดก็เลยไม่ไว้จำหน่ายถ้าท่านใดสนใจเอาไปทำเองได้ก็ค่อยคุยกันนะฮะโอเคนะครับนี่เป็นโอ้โหสุดยอดไฮไลท์ปืนเจล HK417D นะครับโอ้โหนี่คานี่ก็จะใกล้เคียงรุ่นพี่เลย <laughs> บีบีกันนะฮะสวยยิงดีมากนะฮะตัวนี้นี่ก็เป็นเขาเรียกว่า คิงดอนนะครับจะเป็นอลูนะครับนี่ก็จะใส่ปืนแนวปืนก๊อกได้เลยครับโอเคต่อไปนะครับ AK47 ชักยิงในกระสุน Nerf นะครับสุดยอดคัดปลอกด้วยอันนี้จะเป็นเซม่านะครับ CM 35M นะฮะนี่เซม่า CM 373นะฮะโอ้โหนี่ก็สุดยอดลูกค้าทำหาเยอะต้องรีบสั่งซื้อนะครับช้าหมด <laughs> นี่ต่อไปก็จะเป็น AK 412นะครับเหมือนกับรุ่นพี่บีบีกันนะฮะอันนี้จะเป็นแนวปืนเจียวก็ยิงสนุกราคาถูกด้วยนะฮะ 1,990 โอเควันนี้ก็ถูกมากฮะรุ่นนี้ก็ ลดราคาเหลือใน900กว่าประมาณจำผิด416นะครับอันนี้จะเป็น M4 เป็นแนว ยิงไฟฟ้าคัดปลอกแล้วฮะตัวนี้สวยงามมากสีเขียวด้วยอันนี้ก็เป็นกระสุน Nerf นะครับต่อไปก็ในตู้นี้ก็พอมีโชว์บ้างนิดหน่อยนะครับเป็นปืนชักยิงเนาะก็จะเป็น G29 นะครับ G33 C17 มีนิดหน่อยไม่เยอะครับอันนี้ก็เป็นหูฟังนะฮะ นี่ก็เป็น <laughs> ศูนย์ดัมมี่โอเคต่อไปเป็นสินค้าฝากขายไม่มีเยอะไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ฝากขายมีแค่2กระบอกเองนะจะเป็นนะครับ VSR 10 รุ่น201นะครับรุ่นนี้ก็เหลือ 4,200 เองครับก็สภาพใหม่นะแต่ความแรงลดลงนะครับ <laughs> ตามคลิปหลังทีแรกก็ได้ความแรงอยู่ต้องไปดูสปริงทีอันนี้ก็เป็น ฝากขาย AMP 9นะครับเป็นนะครับ2450นี่เป็นกระสุนเจียวก็สวยงามอยู่ครับทุกคนซื้อไปไม่ได้ยิงเลยครับ <laughs> แต่ก็ฝากขายนะไม่ได้เล่นนะโอเคต่อไปก็เป็นกระสุน Nerf นะครับนี่เป็นพับได้นะครับอันนี้ก็650 บาทเองนะฮะ สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับก็พร้อมส่งฟรีอันนี้ก็เป็นกระสุน Nerf นะฮะยิงแบบมีเค็งดอนอะไรด้วยก็ไม่แพงนะฮะแล้วก็ตูราคาผมจำไม่ได้ราคาหายปุ๊บปุ๊บโอ้ราคามีอยู่นี่ฮะนะถูกนะฮะ750นะโอเคต่อไปนะครับเป็นปืนเจียวโอ้โหนี่ M4 สุดยอดนะฮะเดี๋ยวตัวนี้อาจจะมีการตกแต่งอีกทีนะฮะทางความแรงอะไรก็จะเป็นรุ่นที่ทดสอบ เกี่ยวกับ setup อย่างดีให้แบบยิงแบบดีแล้วก็ยิงแม่นยิงแรงนะครับโอเคนะครับนั่นนี่เป็น นะครับจำไม่ได้ <laughs> Snow Wolf นะครับรุ่นราคา98นี่เป็นไม้เทียมนะอันนี้ก็ 5,600 เองฮะอันนี้ก็ยิงดีมากเข้าสนามได้ไม่ต้องคัดปอกนะมันเสียเวลา <laughs> โอเคนะครับต่อไปเป็น MB03 ไม้เทียมโหสวยงามมากนะฮะ 5,500 ก็สนใจทักมาอันนี้ Double Bell Golden Eagle ไม่ใช่ Double Bell นะฮะ SR25 นะครับ 110M นี่จะเป็นแนว M16 นะฮะปืนสไนเปอร์ด้วยไฟฟ้า 5,600 เองครับอันนี้เป็นปืนเจลนะฮะโอ้โหสุดยอดระดับนะฮะของสไนเปอร์เป็นรุ่น เลมินตันครับ MSR นะครับตัวนี้ก็ 4,990 ตัวนี้สไนเปอร์นะฮะโอ้โหนี่สุดยอดเหมือนกัน AWM นะฮะนี่เป็น bolt action หมดนะฮะมี magazine ไฟฟ้าได้ปั่นลูกขึ้นมาก็นี่ 3,990 นะฮะ ต่อไป <laughs> ปืนเจียวนะใกล้บ่อยเป็น M4 นะก็ถูกมากนะฮะตัวนี้ก็ต่ำสุดนะครับประมาณ 1,990 อันนี้ เรียกสกานะสกานี่น่าจะ 1,850 นะครับจำไม่ได้ option โห dot เดินไฟฉายเต็มหมดฮะนี่ M16 ก็ 2,000 บาทเองนะครับเป็นปืนเจียวอันนี้คัดปอกนะฮะ ราคา 1,690 เองอันนี้จะเป็นกระสุนโฟม Nerf คัดปอก เป็นแนว M24 นะโอเคนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ นะครับผมก็ เดี๋ยวก็หวังว่า ลูกค้าก็ ไงก็สนใจสอบถามแคปหน้าจอนะครับก็สั่งซื้อได้นะฮะเราก็ พร้อมจำหน่ายเนาะเราบริการลูกค้าด้วยความจริงใจนะครับ <laughs> แล้วก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพราคาประหยัดราคามาตรฐานแล้วก็ได้ของแถม option ค่าส่งเราฟรีตลอดนะฮะคือหมายความว่าไม่ต้องกลัวว่าสินค้าติดขัดอะไรนะเราเช็คระบบถ้าไม่ดีเราไม่ขายหรือเปลี่ยนใหม่ให้นะครับโอเคนะครับเราก็หลังขายแล้วก็ดูแลลูกค้าตลอดนะฮะมีอะไรก็สอบถามแล้วก็เราก็ช่วยแนะนำได้นะฮะถ้าเกิด นะครับผมอะไรก็ต้องดูบางอย่างเราก็สามารถหาสั่งซื้อให้ลูกค้าได้นะครับโอเคนะครับหวังว่าลูกค้าก็อุดหนุนกันครับ ก็นี่อะไรฮะคูปองนะฮะคูปองเราก็มี <laughs> ตามเรามี3โปรเนาะคือตอนนี้คือที่เราลงโฆษณา3โปรโปรแรกก็รับคูปองไปฮะลุ้นรางวัลเนี่ยที่1ที่2ที่3แล้วก็โปร2ซื้อครบ1,000 บาทนะฮะก็เอาเรียกกันซื้อเป็นสินค้าอะไรก็ได้เนาะคือเป็นกระสุนเป็นแก๊สอะไรให้ครบ1,000ก็ลดไป10 บาทนะครับโอเคนะแล้วก็ครบ10 แต้มนะฮะโปรที่3ก็รับไปเลยนะอันนี้ก็ชุด ของแถมรางวัลฟรีนะครับโอเคนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในวันขึ้นปีใหม่ก็เดี๋ยววันที่31เราจับแต่เราอาจจะประกาศ หลังจากนั้นแล้วก็อาจจะการส่งถ้าขนส่งช้าหน่อยเราก็จัดส่งให้แน่นอนครับทุกท่านครับขอให้โชคดีนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับปี2567นะครับ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายครับ